สวัสดีครับผม เป็นหนึ่งพรสำราญครับผม ตอนนี้เฮาอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีครับผม เฮาสิไปหาน้องเจนนี่หมอลำกุลธิดาธาตุทองครับผมเมื่อนี้นัดน้องเจนนี่ไว้อยู่ร้านตำบักฮุงข้างวัดมัชฌิมาวาสเฮาสิพาไปหาน้องเจนนี่ตามมาเล ย
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านตำยำแซ่บเบรกแตกเมื่อนี้เฮานัดหมอลำสาวกุลธิดาธาตุทอง มานั่งเว้ากัน มาไขข้อข้องใจระหว่าง ว่าสิไปอยู่หมอลำวงใหญ่กับหมอลำก่อนหมอลำกุลธิดา แนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีค่ะ เจนนี่แฟร์กุลธิดาโอลิโวนะคะชื่อเล่นชื่อน้องเจนนี่ค่ะ
เป็นสาวลูกเคิงครับผม สาวลูกเคิงยังครับผม
เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจ้ะ
ครับ เราเป็นพื้นเพเป็นคนอุดรธานีเลยบ่ครับผม
กะเกิดอยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่ามาโตอยู่ที่ไทยค่ะ
ก็เลยซึมซับวัฒนธรรมอีสาน ก็
แม่นค่ะ
เลยว่าเว้าลาวทอง
แม่นค่ะ <laughs>
ก็เลยเว้าอีสานได้บัดนี้ใจก็เลยอยากเป็นหมอลำก็มา
เพราะว่า แม่น
เติบโตมาไงอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี ก็เลยได้ซึมซับวัฒนธรรมของภาคอีสานก็ซึ่งเป็นหมอลำเนาะก็คือหมอลำบ้านเฮานี่เองครับผม
แม่น
ตอนนี้ขอถามหมอลำกุลธิดานะครับผม หรือน้องเจนนี่ อายุหลายปานใดครับผมตอนนี้
ตอนนี้อายุ17ปีค่ะ
ครับผมยังเรียนอยู่บ่ครับ
เรียนอยู่ค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ตอนนี้ก็อยู่ม.6แล้วค่ะ
ม.6 แล้วเดี๋ยว อีกบ่โดนก็สิจบนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
มีได้มีวางเป้าหมายไว้บ่ครับ หลังจากจบแล้วสิไปเรียนต่อ มหาลัยใดหรือสิ ยึดอาชีพหมอลำ เป็นหลักเลยหรือจั่งใดครับผม
กะว่าสิ คิดว่าสิยึดอาชีพหมอลำเป็นหลักค่ะ ประมาณนี้
เพราะว่าด้วยใจมักเนาะก็แต่
แม่นค่ะ
ก็เรียนไปพร้อมก็รำไปพร้อม
กะประมาณนี้ล่ะค่ะ
ก็เลยได้วางเป้าหมายในเส้นทางอาชีพการเป็นนักร้องการเป็นหมอลำไว้บ่ครับว่าเป้าหมาย สูงสุดของเราคือจั่งใดแหน่ครับผม
กะเป้าหมายสูงสุดก็อยากเป็นแบบศิลปินที่โด่งดังมีชื่อเสียงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็เป็นความฝันของ ซุคนเนาะที่พยายามไต่เต้าจากหมอร้องหมอลำธรรมดาก็ที่อยากเป็นคนมีชื่อเสียงแหน่จักหน่อย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บัดนี้ ปัจจุบันนี้ ยังรับงานอยู่บ่ว่าเป็นนักร้องหรือเป็น หมอร้องหมอลำครับผมหรือจั่งใดแหน่
หลังจากพ้นโควิดไปนี่ถ้าจัดงานได้ก็สิยึดงานของทาง หมอลำหมู่เป็นหลักค่ะ แต่ว่าถามว่า สิถิ้มลำซิ่งบ่ ที่เรียนลำซิ่งมานี่สิถิ้มบ่ ก็คือบ่ถิ้มค่ะ แต่ว่าก็คือถ้าคิวงานของน้องเจนของทางวงเนี่ยว่าง
ครับผม
น้องเจนก็จะไปช่วยงานทางแม่ครูได้ค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้ก็สิไปช่วยเพิ่น
ซึ่งแม่ครูนี่เป็นแม่ครูที่สอนลำซิ่งสอนลำกลอนของหมอลำกุลธิดาแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ
ซึ่งฉายาของน้องเจนนี่ก็คือหมอลำกุลธิดาธาตุทองซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ อาจารย์แม่สุมนทาธาตุทองซึ่งเปิดสำนักงานเป็นหมอลำดังของอุดรเลยก็ว่าได้มากกว่า30ปีอยู่ข้างวัดมัชฌิมาวาสเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมบัดนี้ มีกระแสว่าสิไปสังกัดหมอลำวงใหญ่ทางอำเภอกูแก้วนี่เป็นความจริงบ่ครับให้น้องเจนนี่เป็นผู้ตอบเองเนาะเฮาก็บ่ค่อยอยากจะถามบ่ค่อยอยากจะตอบปานใดแต่ว่าแฟนคลับของน้องเจนนี่ทั้ง inbox เข้ามาทั้งเฟซแน่ทั้งอันในแฟนเพจแน่ครับผมให้น้องเจนนี่เป็นผู้ตอบเองกับปากเลยครับ
ค่ะ ส่วนตัวเจนเนี่ยเจนก็คิดว่าสิไปอยู่ทางหมอลำวงใหญ่ค่ะ เพราะว่าหยัง
ซึ่งหมอลำวงที่ได้เอ่ยถึงนี่คือหมอลำน้ำวิหกแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ
ครับผมทางอำเภอกูแก้วครับผมของ ผู้นำทีมงานคือหัวหน้านกพงศกรเนาะครับผม
ค่ะ
ปีนี้น้องเจนนี่กุลธิดาธาตุทองก็สิไปเป็น
นางเอกน้อย
นางเอกน้อยของ หมอลำน้ำวิหกครับผม
ซึ่งแรงบันดาลใจที่เฮ็ดให้เจนเนี่ยอยากเข้าในวงการหมอลำเรื่องหมอลำหมู่จั่งซี้ก็คือแบบ มื้อหนึ่งได้มีโอกาสไปรับเชิญหมอลำวงใหญ่คณะหนึ่งทางโกสุมพิสัย
ครับผมจังหวัดมหาสารคามแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
คันให้ทายบ่ผิดก็น่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะแม่น
บัดจั่งใดต่อครับผม
ก็คือหลังจากที่ขึ้นเวทีไปจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็ได้แบบ มีการไลฟ์สดตอนแสดงจั่งซี้ ก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าเพลงน่ะผู้ใดร้อง
ครับผม
เป็นนักร้องมาจากไสค่ะ
แม่นคือจั่งได้มีฝรั่งฝรั่งคือจั่งได้ร้องเพลงไทยชัดแท้ก็สิมีกระแสแหน่จักหน่อย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจอยากเป็นหมอลำหมู่
แม่นค่ะ
ครับผม ปีนี้ก็เลยได้ไปอยู่สังกัดของน้ำวิหก
ค่ะ
ก้าวแรกที่เข้ามาในวงการหมอลำนี่คือ น้องเจนนี่นี่ เป็นนักร้องมาก่อนแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ คือแต่กี้มักร้องเพลงค่ะ แล้วก็
ครับผม
สิแบบมักไปขอขึ้นร้องเพลงตามเวทีต่างต่างที่บ้านเพิ่นมีงานจั่งซี้แหมค่ะ
ก็ตามประสาเด็กน้อย
แม่นค่ะ
ที่เป็นมักไม้เนาะเป็นพ่อไม้แล้วก็สิ
อยากร้องค่ะ
มักร้องมักแสดงความสามารถบัดนี้ จั่งใดต่อครับผม
แล้วก็เลยมื้อหนึ่งก็เลยตัดสินใจคิดว่าอยากแบบร้องเพลงให้มันได้เก่งกว่านี้อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนร้องเพลงค่ะ
ครับผม ครับ
หลังจากที่แบบมีโอกาสได้เรียนร้องเพลงจั่งซี้แหมค่ะ ก็คือก็ได้ไปเบิ่งหมอลำนำแม่ตามงานบุญบ้านต่างต่างจั่งซี้แหมค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบหมอลำนี่มันก็เป็นเปลี่ยนแบบเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งค่ะ
แม่นนอกจากร้องเพลงซื่อๆคันนักร้องก็สิร้องตามเพลงซื่อๆแต่ว่าคันเป็นหมอลำมันก็สิมีคนรู้จักมากขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็มีความยากก็สิยากกว่าการเป็นนักร้องครับผม
แม่นค่ะ
ว่าจั่งใดต่อครับผม
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบเรานี่ก็เป็นลูกครึ่งจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากลองเรียนลำเบิ่ง
มันสิท้าทาย
ความสามารถ
ความสามารถเจ้าของประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ก็เลยมาเรียนรำ
ค่ะ
กับคุณแม่สุมนทา
ก็คือแบบสรรหาหมอลำในอุดรว่าผู้ใดมีชื่อเสียงจั่งซี้แหมค่ะ
ครับผม
ก็เลยได้มาเจอคุณแม่ แม่ครูสุมณฑาธาตุทอง
แม่ครูสุมนทาถาดทอง ก็เลยได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์เพิ่นแม่นบ่ครับ
เป็นลูกศิษย์ แม่นค่ะ เลยแบบได้แบบฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของแม่ครูจั่งซี้แหมค่ะ
แม่ครูสุมนทาถาดทองเนี่ยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผม แล้วบัดนี้อันได้เคยไปประกวดร้องเพลงหรือแสดงความสามารถต่างๆในบ่ครับ
ก็
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
บ่เคยผ่านเวทีประกวดค่ะ แต่ก็มีแบบ
แต่เป็นคนมักร้องเพลง
แม่นค่ะ
หัดอยู่บ้านร้องอยู่บ้าน แล้วบัดนี้ก็เลยไปเบิ่งหมอลำฟังลำกับแม่ก็เลยอยากเป็นหมอลำก็เลยมาเรียนลำกับแม่สุมนทาถาดทอง
แม่นค่ะ
บัดนี้ถือว่าอาจารย์แม่สุมนทาถาดทองนี่เป็นครูบาอาจารย์คนแรกเลยก็ว่าได้แม่นบ่ครับผมของหมอลำเจนนี่กุลธิดาถาดทอง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ทางคุณแม่สุมนทาก็เลยได้ให้ฉายาน้องเจนนี่ว่าเป็นกุลธิดาธาตุทองได้ใช้ชื่อได้ใช้ฉายาของเพิ่นเนาะครับผม
แม่น แม่นค่ะ
ฤดูกาลที่จะมาฮอดนี่หลังจากเสร็จสิ้นโควิดหายออกไปจากประเทศไทยแล้วทุกอย่างเป็นปกติแล้วนี่หมอลำนักอาชีพนักร้องหมอลำอาชีพหากินยามกลางคืนนี่ได้ออกทำการแสดงได้ตามปกตินี่ฤดูกาลปี63ถึง64นี่น้องเจนนี่ก็สิไปสังกัดอยู่กับหมอลำน้ำวิหกแล้วบัดนี้40พอมีเวลาหรือพอปีกโตมารับงานกับแม่ครูได้บ่ครับคันทางแม่ครูติดต่อไปหาว่าให้มาซอยแหน่คันเจ้าภาพเพิ่นมักเพิ่นอยากได้เจนนี่ไปร่วมในงานเพิ่นจังซี่ครับผม
ค่ะ ก็ถ้าคิวงานของทางพู้นว่าง น้องเจนก็ว่างจั่งซี้ก็อาจจะมาช่วยได้ประมาณนี้
คันคิวงานตรงกัน
แม่นค่ะ
เจนนี่ยังจะรับงานร้องเพลงและก็งานลำต่างๆที่ทางสำนักงานหมอลำคุณแม่สุมนทานี่เอิ้นใช้เอิ้นหานี่ก็ยังว่าสามารถไปกับคุณแม่สุมนทาได้อยู่เนาะครับผมคันคิวงานทางต้นสังกัดว่าง
แม่นค่ะ
แม่นบ่ครับผม
ค่ะ
บัดนี้สุดท้ายนี่ให้น้องเจนนี่ฝาก แฟนคลับฝากพี่ฝากน้องหรือผู้กำลังติดตามชมคลิปนี้อยู่ ว่าช่องทางการติดต่อหรือช่องทางการรับชมผลงานของน้องเจนนี่สามารถติดต่อรับชมและติดตามผลงานได้ทางไหนแน่ครับผม
ก็คือซึ่งแบบถ้าอยากติดตามน้องเจนจั่งซี้อะค่ะก็ติดตามได้ที่ Facebook เจนนี่กุลธิดาธาตุทองค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นแฟนเพจ Facebook ก็เจนนี่กุลธิดาแฟนเพจค่ะ ถ้าสมมุติว่าอยากติดต่องานให้ไปร้องเพลง
ไปแสดงไปร้องเพลงไปแสดงสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ไปแสดง เบอร์ ค่ะเบอร์โทร 0986548190 ค่ะ
ครับผมหรือติดต่อมาทางสำนักงานหมอลำสุมนทาธาตุทองครับผมอยู่ข้างวัดมัชฌิมบาทเดี๋ยว สีลงเบอร์ไปให้ทั้งไตเด้อครับเด้อ สำหรับสุดท้ายนี้เฮาก็ได้ไขข้อสงสัยของแฟนคลับของหมอลำกุลธิดาธาตุทองหรือน้องเจนนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ายังรับงานอยู่และกะสิสังกัดวงใดในปีนี้ทุกอย่างเป็นจังใดกะได้ไขข้อสงสัยแล้วแฟนคลับกะสิ คงสิเข้าใจกันแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ผลงานการแสดงของน้องเจนนี่บ่ว่าสิ ทางแฟนเพจหรือทางช่อง YouTube ต่างๆก็แล้วแต่ที่ว่าแฟนคลับเพิ่นชื่นชอบเพิ่นเอาไปลงก็พยายามติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเจนนี่และก็ขอฝาก ช่อง PEN 1 Official ที่นั่งสัมภาษณ์หมอลำกุลธิดาธาตุทองหรือน้องเจนนี่ในมือนี้ก็สิลงทางช่องPEN 1 Official อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ